สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com นะครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดกับคลิปรีวิว ORA Good Cat นะครับ ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น ใครที่ยังไม่รับชมนะครับ รายละเอียดรอบคัน แล้วก็การใช้งานทั้งหมดที่ผมได้ทดลองใช้เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืนนะครับ มันจะเป็นอย่างไรก็สามารถกดรับชมได้จากข้างบนนี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณมาดูแอปพลิเคชันที่ผมใช้งานโดยผมเอามือถือที่ได้ใช้งานจริงๆนะครับ กับในทริปนี้อย่างเครื่องประจำผม เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เรามาดูกันว่าแอปพลิเคชันนะครับ มีอะไรบ้างที่ผมได้ทดลองใช้ในครั้งนี้พร้อมแล้วรับชมได้เลยสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทั้งหมดที่ผมได้ติดตั้งนะครับ ผมได้ติดตั้งทั้งหมดหลายตัวเลยนะครับ ก็จะขอเริ่มจากตัวหลักก่อนนะครับ นั่นคือตัวนี้ครับ ชื่อว่า Plug Share Plug Share นั้นคือแอปอะไร มันคือแอปพลิเคชันที่สามารถบอกว่าทั่วประเทศหรือทั่วโลกเนี่ย มันมีที่ชาร์จไฟรถที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ นี่บอกแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเราจะโฟกัสในประเทศไทย นี่ครับ มันจะบอกว่า เอ้ย ในละแวกใกล้เคียงคุณนั้นน่ะ มีที่ชาร์จไฟแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะกดนะครับ เช็คดูว่า เอ้ย ตรงนี้ก็คือเป็นของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เป็นของธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์นะฮะ ไม่ใช่ครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้เป็นชาเดโมนะฮะ นี่มันสามารถที่จะบอกได้หมดเลย โดยทริปนี้นะครับ เราได้ใช้ทั้งหมดหนึ่งตัวนะฮะ อยู่ที่นี่ครับ ตัวขออภัยครับ อยู่ที่ EA Anywhere นะฮะ ก็เนี่ยครับ ออกไปตรง พอโตโก้ ก็คือตัวนี้นะฮะ เราได้ใช้บริการของตัวนี้ไปนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ เรามาใช้อีกทีหนึ่งก็คือจุดที่เป็น Quick Charge นะครับ นั่นก็คือตรงนี้ครับ นี่ก็คือปั๊มบางจาก คือในการบอกเนี่ยมันจะมีเรื่องของคะแนนนะครับ ตอนนี้เช่นที่ชาร์จเนี้ยเต็มสิบ แต่ผมเนี่ยอยากจะหักมากเลย เพราะว่ามันใช้ไม่ได้อันหนึ่งนะฮะ มันจะมีบอกหมดเลยว่าจอดฟรีไหม เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม มีจ่ายเงินไหม แล้วก็มีที่นั่งพักมีอะไรพวกนี้ไหม มีนะครับ ก็คือ แมคโดนัลล์ นั่นเองครับ ตัวชาร์จเป็นแบบไหนนะครับ ก็นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบ อ่า ซี ซี เอส นะครับ หรือว่าหลายคนจะเรียกว่า ดี ซี นะครับ แล้วก็จะเป็น Type ทู ก็คือตัว เอ ซี นะครับ แล้วก็ CHAdeMO นะครับ CHAdeMO นั้นก็ใช้กับ อ่า Nissan Leaf ได้นะครับ เนี่ยครับเราสามารถที่จะกดบอกว่าเอ้ยกดรีวิวนะครับว่าเออรีวิวเป็นยังไง นะครับ power max สุดที่เราได้เท่าไหร่นะครับอ่าที่ผมจับได้ก็คือ สี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วกด submit เนี่ยมันสามารถที่จะบอกว่าเอ้ยเราใช้ด้วยรถอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนี่ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ละเอียดนะฮะในการที่สามารถบอกข้อมูลต่างๆได้ค่อนข้างแม่นยำเนี่ยครับก็คือภาพในที่ที่เรา ไปชาร์จกันแต่วันที่ สิบห้า นะฮะ ก็ เป็นไปตามนี้ส่วนถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็สามารถที่จะดู เรื่องของเช็คอินนะครับแล้วก็ คะแนนต่างๆที่เขาให้ว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเนี่ยสามารถที่จะย้อนดูได้หมดเลยนะฮะก็ถือว่า เป็นอีก แอปหนึ่งนะครับถ้าใครใช้รถไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าควรจะติดเอาไว้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะรีวิวแล้วก็บอกจุดเสียได้นะครับว่าเอ้ยแอปเนี้ย ว่าตรงเนี้ยมันมีที่เสียอยู่นะคุณสามารถที่จะบอกว่าเอ้ย ไม่ไม่แนะนำให้ไปใช้อะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะฮะ นี่คือแอปที่หนึ่งนะครับส่วนแอปที่สองนะครับคุณเคยกันดี EA Anywhere ตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องข่าวสารต่างๆแล้วก็สามารถที่จะ booking เกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จไฟได้นะครับมีจดหมายการแจ้งเตือนแล้วก็โปรไฟล์ต่างๆนะครับ โดยเวลาเราเข้าไปชาร์จเนี่ยลักษณะของการเข้าไปชาร์จก็ จะมี ลักษณะก็คือเราเสียบปลั๊กนะครับกดที่ตรงนี้เลือกไปที่สแกนนะครับก็คือเลือกไปที่ charger อย่างนี้นะครับแล้วก็กด คิว อาร์ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เอามือถือของเราสแกนไปที่ตัวของตู้ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการต่างๆนั้นก็จะให้คุณได้รับชมดังต่อไปนี้เลยครับ
สำหรับในการใช้งานของ EA Anywhere นั้นเราจะต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อให้ระบบของเครื่องนั้นน่ะจับได้ว่าเฮ้ย ตอนนี้เรามาชาร์จไฟแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปลดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็นำปลั๊กไปเสียบกับรถยนต์ของเราครับ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เลือกว่าเราจะชาร์จไฟแบบไหนนะครับ โดยรถนั้นก็จะเป็นบอกว่าเอ้ยชาร์จไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ add ว่ารถคันใหม่ของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือระบุรุ่นสี แล้วก็ตัวถังเลขอะไรต่างๆเนี่ยบอกบอกให้หมดเลยนะครับ วงเล็บที่จริงอ่ะเลขตัวถังไม่ต้องบอกก็ได้ พอบอกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดแค่ submit นะครับ ว่าเอ้ยเราจะชาร์จรถคันนี้แล้ว พอจะชาร์จรถคันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดคำว่า next ต่อ จากนั้นเราก็เลือกราคานะครับ ซึ่งราคาของ EA Anywhere นั้นมีตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ บาทนะครับ สอง ชั่วโมง หนึ่งร้อย อะไรเงี้ยว่าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นการตัดผ่านบัตรเครดิตนั่นเองครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการใช้งานก็ถือว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้นะครับผมได้จัดการเลือกโปรโมชั่นแล้วก็ระบบในการชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกแบบนี้นะครับว่าคุณมีเวลาชาร์จหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อันนี้คือ charging status เห็นว่า อ๋อ นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ อันนี้ก็เหลือ อีกกี่นาทีนะครับ แล้วก็นี่ถ้าเกิดเราทำการออกรถ check out ใช่ไหมฮะ ครับ ค่าใช้จ่ายที่เราอ่ะต้องจ่ายไปแล้วก็
อันนี้เราจ่ายไปเรียบร้อยนะครับ
กิโลวัตต์
ตอนนี้คืออันนี้คือ energy คือเราได้ไฟเท่าไหร่นะครับ
อ่าครับ
อันนี้คือ average ที่กำลังไฟของตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ และถ้าสมมติว่าเราจอดเกิน เราก็จะโดนคิดตังค์เพิ่ม
โดนชาร์จ ฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ เหมือนกับว่าเรามีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณห้าสิบแปดนาทีแล้ว โอเค แล้วเราต้องทำเวลาแล้วล่ะ
แอปต่อมานะครับ ก็จะเป็นแอปที่สามครับ PEA Volta นะครับ PEA Volta นั้นก็เป็นของตู้ที่บางจากที่ผมได้ใช้นั่นเองครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าอ่ามีสองวิธีในเรื่องของการหยุดนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดได้ทั้งตัวแอปนะครับ แล้วก็กดที่ stop นั่นเองครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะสาธิตให้คุณดูในลำดับถัดไป เพราะว่าผมได้สาธิตในคลิปจริงไปแล้ว แต่ว่าผมได้ตัดออกจากรีวิวของ ORA Good Cat นั่นเอง เพราะว่าคลิปมันยาวเกินนะฮะ ในนี้ก็จะมีการบอกว่าพิกัดต่างๆที่ปลั๊กของ PEA Volta นะครับ ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นมีอยู่ที่ไหนได้บ้างนะครับนี่มันก็จะบอกว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ บอกแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่า พื้นที่ ค่อนข้างเกือบครอบคลุมนะครับ แต่ว่าค่าไฟนั้นก็จะแตกต่างกันไป อย่างที่ผมโดนก็คือ สี่ บาทต่อหน่วยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ คิว อาร์ นะครับ สแกนนะครับเราก็สามารถเติมเงินเข้าไปนะครับ เนี่ยเราเติมเงินเข้าไป ตอนนี้เงินผมเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ ก็คือเอาไปชาร์จรอบหนึ่งได้ นะฮะ แต่ว่าแนะนำว่าควรจะ เหลือเงินไว้สัก สองร้อย บาทนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นรูปบัตรสมาชิกประมาณนี้นะฮะ สำหรับในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนแบบนี้นะครับ โดยตอนนี้เราอยู่ที่ station charge นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูนะครับว่าเราอยู่ตรงไหน เราสามารถที่จะกดตำแหน่งใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นตอนนี้ มันก็กดตำแหน่งอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตำแหน่งที่เราชาร์จเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราสามารถจะกดที่ บอกว่า เอ้ย พร้อมใช้งาน ไม่พร้อมใช้งานอะไรอย่างเงี้ย สามารถกดได้นะครับ อ่า เช่นตอนนี้ผมกดเป็นตัว ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ว่ามันจะสามารถสแกนได้หรือเปล่า นะครับ อ่า ผมลองกดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า กดเรียบร้อย สแกน
นี่ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะชาร์จได้ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งในตู้นี้ก็เป็น สาม รูปแบบนี้นะครับอ่ะรูปแบบอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เอ ซี นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับของ EA Anywhere นะครับ แต่กำลังอยู่ที่ สี่สิบสาม กิโลวัตต์นะครับ อันที่สองนะครับ อ่าเป็น ซี ซี เอส หรือว่า ดี ซี นะครับ ก็คือกำลัง ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ CHAdeMO นะครับ ก็คือกำลัง ห้าสิบ ก็คือสามารถที่จะใช้งานในรูปแบบของ Quick Charge นั่นเองครับ ทีนี้เราจะลองในแบบของ ซี ซี เอส นะครับ ซึ่งสามารถจะ ชาร์จไฟได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาที่ชาร์จออกมาแล้วก็กดชาร์จได้เลยนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือว่า เราจะต้องเติมเงินก่อน เออทำไมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเติมเงินเพื่อเราจะใช้งานว่า เออเป็นแอปพลิเคชันอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะระบุได้แบบนี้นั่นเองครับ ครับ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ เอาบอกว่าลงทะเบียนให้ครบคือขาดอะไรนะ เนี่ยมันจะบึ้มบอกว่าแบบนี้นะครับ ก็คือบอกว่าผูกกับบัตรสมาชิก หลังจากเราเติมเงินเช็คข้อมูลและอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ ตอนนี้คือเรากดเพื่อจะชาร์จไฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็กดแล้วก็รอให้มันหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ ว่ามันจะชาร์จไฟ ให้เราชาร์จไฟหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูกันนะ ตอนนี้นะครับเราได้ชาร์จไฟรถไป ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้ชาร์จนะครับ ว่าตอนนี้เราได้ไฟจริงๆอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราจะเสียตังค์กันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราได้กดหยุดเรียบร้อยนะครับ ของตัว EA Volta นะครับ ตอนนี้เราได้ใช้ไฟไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หน่วยนะครับ ในเวลา ห้าสิบ นาทีนะครับ ผลที่ได้ก็คือเราเสียค่าไฟไว้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทจุดหนึ่งสองนะครับ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมานะครับ คือตอนนี้ไฟรถนะครับ คือเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูที่รถ
โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นแอปสุดท้ายแล้ว ซึ่งแอปนี้เราไม่ได้ชาร์จจริงนะครับ เราไปแค่แวะจอดเฉยๆนะครับ ก็จะเป็น EV Station อันนี้จะเป็นของปตทนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีการล็อกอินเข้าไปนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะสามารถที่จะบอกพิกัดแล้วก็เรื่องของการชาร์จได้ โดยจะสาธิตให้รับชมกัน ต่อไปนี้เลยนะครับ ทั้งสองแอปพลิเคชันพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ชื่อว่า EV Station นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จตรงนี้นะครับ โดยตอนนี้มันเป็นการชาร์จแบบ เอ ซี ธรรมดานะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้เลยนะฮะ กำลังของตัว เอ ซี Type ทู นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ก็ถามว่า แรงไหม ประมาณหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ อย่างง่ายดายก็คือสามารถดาวน์โหลดมีความเร็วประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการจ่ายตังค์นะครับ อันนี้ เราจะดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ คือมันต้องลงทะเบียนก่อนเช่นเคยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรต่างๆ อย่าง ครบถ้วนอุ่นฝาคั่งนะครับ ข้อมูลค่อนข้างที่จะกรอกเยอะพอสมควรเลยครับ สำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าแอปพลิเคชันของ อ่า พี ที ที นั้นเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่เสียตังค์นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้บริการได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
เห็นไหมครับว่าการใช้รถไฟฟ้านั้นนะบางทีอ่ะนอกจากเรื่องของการเผื่อเวลาแล้วการที่เราศึกษาเรื่องของแอปพลิเคชันเอาไว้ในเรื่องของการชาร์จไฟตั้งแต่ คุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าเอ้ยการที่คุณจะใช้รถไฟฟ้านั้นเหมาะสมกับคุณมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในตัวแอปพลิเคชันเองก็สามารถที่จะบอกข้อมูลได้ระดับหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเรื่องของการเสียของปลั๊กไฟได้ทำให้เราไม่ต้อง worry เกี่ยวกับเรื่องของว่าเอ้ยถ้าสมมติว่ามันเสียเราจะทำไงมันจะทำให้การวางแผนเดินทางของคุณนั้นสนุกมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าต้องเดินทางไปเชียงใหม่จริงๆเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าที่จริงอะชาร์จไฟมีชาร์จไฟตลอดทางอยู่แล้ว แต่แนะนำว่าบางครั้งเนี่ยการเดินทางไกลๆเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้สักนิดนึงสำหรับรถไฟฟ้านั่นเองครับก็เป็น อีกทริคนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า อย่างจริงจังแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีในอนาคตแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณไปในแถบเนี้ย มันจะไม่มีที่ชาร์จนะครับคุณก็ต้อง เผื่อใจไว้นิดนึงนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับจบลงด้วยแผนที่ประเทศไทยว่าประเทศไทยมีจุดชาร์จไฟรถเท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในคลิปหน้า IT Tips จะนำเสนออะไรให้คุณได้รับชมอีกนะครับก็โปรดติดตามต่อในครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวใดนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและก็กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook ดอท คอม สแลช bigglive บอกเช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ